กลายเป็นกระแสวิจารณ์อย่างมากในโลกออนไลน์นะครับ เมื่อแม่ชีเจิ้นวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์พร้อมกับลูกศิษย์ถวายรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ป้ายแดงราคา เจ็ด ล้านบาท ให้กับหลวงตาสินทรัพย์ พระนักเทศน์ชื่อดัง โดยหลายคนมองว่าจำนวนเงินดังกล่าวน่าจะนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมมากกว่านี้ แม่ชีเจิ้นวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์จังหวัดอุบลราชธานีได้มีการโพสต์ภาพเหตุการณ์ขณะถวายรถหรูยี่ห้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู สีดำคันงามป้ายแดงให้กับหลวงตาสินทรัพย์ประธานที่พักสงฆ์ป่าบ่อน้ำพระอินทร์โดยบอกว่าเพื่อใช้ประโยชน์ในการเดินทางเพื่อเผยแพร่ความดีในพระพุทธศาสนาโดยรถเก๋ง บี เอ็ม ดับเบิลยู ป้ายแดงที่แม่ชีเจิ้นถวายมีเลขทะเบียนมม้าห้าห้าหกศูนย์ กรุงเทพมหานครซึ่งคันดังกล่าวก็อยู่ที่ราคาประมาณ เจ็ด ล้านบาทโดยมีลูกศิษย์ลูกหามาร่วมเป็นสักขีพยานซึ่งแน่นอนว่าเรื่องราวดังกล่าวถูกพูดถึงอย่างมากทำให้ชาวเน็ตเสียงแตกออกเป็นสองฝ่ายโดยฝ่ายหนึ่งมองว่าเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่และแสดงถึงความศรัทธาต่อหลวงตาสินทรัพย์ขณะที่อีกฝ่ายตั้งคำถามถึงความจำเป็นในการใช้รถหรูราคาแพงและมองว่าจำนวนเงินดังกล่าวน่าจะนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมมากกว่านี้แต่โดยส่วนใหญ่ก็จะแห่สาธุซะมากกว่าซึ่งหลังกลายเป็นกระแสวิจารณ์นะครับทางด้านของแม่ชีเจิ้นเนี่ยก็ออกมาเปิดใจชี้แจงว่าเมื่อหกปีที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนซึ่งปฏิบัติธรรมอยู่กับหลวงตาได้ชักชวนมาที่วัดบ่อน้ำพระอินทร์ปฏิบัติธรรมอยู่หนึ่งปีจึงตัดสินใจโกนหัวบวชชีอยู่กับหลวงพ่อซึ่งหลวงพ่อก็ให้โอกาสขึ้นแสดงธรรมและเป็นหัวหน้าแม่ชีดูแลแม่ชีทั้งหมดภายในวัดบ่อน้ำพระอินทร์ส่วนเรื่องการซื้อรถให้กับพระสิ้นคิดเริ่มมาจากเดือนหน้าเป็นวันเกิดของหลวงตาตนเองก็มีความรู้สึกว่าท่านทำเพื่อคนอื่นมาเยอะซึ่งในมุมของลูกศิษย์เรายังไม่เคยทำอะไรให้ท่านเลยพอปีนี้มันตกจังหวะเหมือนกับว่าธุรกิจของลูกศิษย์ก็ค่อนข้างไปได้ดีก็เลยคุยกันว่าโอเคไหมหรือใครมีความเห็นยังไงในกลุ่มของเราซึ่งทุกคนก็ตกลงเลยลงขันกันก็แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรลึกลับซับซ้อนเลยโดยไม่มีการเลี่ยอะไรกันคุยกันแค่ไม่กี่คนว่าเราจะพาสร้างเหตุแห่งความเซอร์ไพรส์จะมาสร้างเหตุแห่งความตื่นเต้นซึ่งเขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะสร้างอะไรแต่รับรองว่าตื่นเต้นก่อนที่จะถวายรถก็มีความรู้สึกตั้งแต่ต้นแล้วว่ามันจะมีดราม่าไหมแต่พอเราเช็คความรู้สึกของทุกคนก็โอเคทุกคนโอเคเพราะรู้เจตนาตัวเองดีว่ามันเกิดอะไรคนอื่นเขาไม่เข้าใจมันเป็นเรื่องของเขาแต่คุยกันตั้งแต่ต้นแล้วตั้งแต่วันถวายรถแล้วตั้งแต่ตอนแรกว่ามันอาจจะมีดราม่าซึ่งมันก็มีจริงๆด้านพระสิ้นคิดก็ออกมาเปิดใจนะครับว่ารถคันนี้ไม่ใช่รถคันแรกหรูกว่านี้ก็มีแต่ไม่ได้นำมาลงโซเชียลซึ่งลูกศิษย์ได้ปรึกษากันโดยที่หลวงตาไม่รู้เพื่อถวายให้กับหลวงตาในวันเกิดเดือนมิถุนายนนี้ก่อนหน้านี้หลวงตาได้รับนิมนต์ไปประเทศลาวซึ่งคนที่นิมนต์ไปเป็นผู้นำเข้ารถ บี เอ็ม ดับเบิลยู หลวงตาก็เปิดดู รอบๆรถยนต์ซีรีส์เจ็ดคันหนึ่งเพราะเห็นว่าสวยดีและตอนเป็นโยมก็มีรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู อยู่แล้วหลายคันตั้งแต่ซีรีส์สามถึงซีรีส์เจ็ดซึ่งตอนนี้บริจาคไปหมดแล้วเพราะก่อนบวชตนเป็นเจ้าของเต็นท์รถพอมาบวชเราก็ไม่ได้สนใจตรงนั้นแต่ลูกศิษย์เห็นว่าหลวงตาไปเดินรอบรถซีรีส์เจ็ดเขาก็เลยอยากถวายให้ในวันเกิดโดยแม่ชีเจิ้นเป็นแค่ผู้นำถวายเท่านั้นทั้งนี้ลูกศิษย์เขาเห็นว่ารถซีดานนั่งไม่สบายหลวงตาก็มีรถตู้ที่ใช้อยู่แล้วเพราะต้องใช้นอนในรถซึ่งเขาก็จองเล็กซัสให้อีกคันแบบที่นายกใช้แต่ปีหน้าถึงได้เขาก็เลยเอามาให้สำรองเพราะเขาเห็นว่าเวลาหลวงตาเดินทางต้องนอนบนรถตลอดลงจากรถก็มานั่งอยู่แบบนี้ไปที่ไหนก็เป็นแบบนี้จึงอยากให้มีเวลาพักผ่อนในรถเท่านั้นที่ผ่านมาตั้งแต่บวชหลวงตาก็ทำบุญบริจาครถถ้าจำไม่ผิดก็ไม่ต่ำกว่าแปดสิบคันให้กับผู้ยากไร้โรงเรียนที่ห่างไกลซึ่งก็เป็นรถที่คนนำมาถวายเอาไว้ใช้งานทั้งให้กับงานกาชาดกู้ภัยโรงเรียนเพราะฉะนั้นหลวงตาไม่ได้ยึดติดคุณผู้ชมครับหลังจากที่มีดราม่าการถวายรถหรูให้กับพระสิ้นคิดจากแม่ชีเจิ้นนะครับก็มีดราม่าเกิดขึ้นอีกแล้วครับเมื่อทางอาจารย์จตุรงค์จงอาสาเนี่ยซึ่งเป็นนักวิชาการด้านพุทธศาสนาออกมาแซะแบบแรงมากครับคุณผู้ชมโดยโพสต์ข้อความระบุว่าถ้าชีจะรวยขนาดนี้เปพระสายป่าธรรมยุทธมเน็ตขนาดนี้เธอเป็นชีแบบไหนกันหรือว่าชีโหชีไห แน่นอนว่าหลังการโพสต์ก็มีลูกศิษย์เข้ามาแสดงความเห็นมากมายครับคุณผู้ชมอาทิอาจารย์ควรศึกษาหาข้อมูลให้เข้าใจถูกต้องนะครับมีคนตามเยอะบางความเห็นเหน็บแนมเสียดสีด้วยหอกปากเป็นวจีทุจริตผิดบาปนะครับคนถวายไม่เดือดร้อนคนเดือดร้อนไม่ถวายระวังความคิดเห็นนะครับผมฟังคุณพูดควรลดมานะตัวตนหน่อยนะครับรับผลกรรมที่จะตามมาด้วยนะครับอ่านเรื่องราวให้ครบก่อนด่าครับตกนรกมันไม่คุ้มโตๆกันแล้วอย่าเป็นเหยื่อโซเชียลแล้วที่ท่านบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลโรงเรียนไม่เห็นออกมาชื่นชมไม่เห็นออกข่าวเลยอาจารย์แม่ชีลาวมีเงินมาก่อนบวชแล้วส่วนหลวงตาศิลป์แกได้เงินมาก็บริจาคไปซึ่งก็มองว่าทำถูกแล้วเขาไม่ได้ห้ามให้คนรวยบวชอันนี้มองแบบเห็นแกบริจาคด้วยแต่ไม่มีคนเอามาลงค่ะซึ่งอาจารย์จตุรงค์ก็มาตอบกลับนะครับว่าเอาตรงไหนมารวยเอาเส้นทางการเงินมาให้ตำรวจดูดีไหมรวยมากแล้วไงซื้อรถหรูถวายพระได้โดยไร้ยางอายได้หรอทุเรศทั้งชีทั้งพระซึ่งก็มีคนมาตอบกลับนะครับว่าแสดงว่าอาจารย์ไม่รู้เลยนะครับแม่ชีแค่ตัวแทนมอบรถเสพสื่ออย่างมีสติครับคนถวายเขายังไม่เดือดร้อนบางทีหัวโขนที่สวมมันถอดไม่ออกเนอะ